เพราะว่าท่านโกงกินเยอะเลยช่วงแปดปีที่ผ่านมา
ในแปดปีที่ผ่านมานะครับในกระบวนการทำงานผมก็ได้พิสูจน์เห็นว่าเนี่ยสิ่งที่ผมทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ชาวบ้านต้องการนะครับนโยบายต่างๆที่เราทำมาโดยตลอดแปดปีที่ผ่านมามีการตรวจสอบของหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐด้วยกันเอง อย่างเช่นผู้ว่าการจังหวัดนะครับที่กำกับดูแลอบจ
ฮะ
หน่วยงานอย่างหน่วยงานอิสระอย่างสตงปปช แม้กระทั่งสื่อมวลชนประชาชนหรือแม้กระทั่งสภาอบจเองนะครับที่มีการตรวจสอบการทำงานแล้วมีการแถลงนโยบายและก็รายงานผลการปฏิบัติการนะครับได้ยืนยันว่าสิ่งที่ผมทำทั้งหมดเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย
อืม
เป็นเครื่องยืนยันชัดเจนนะครับผมไม่เคยถูกดำเนินคดีใดๆทั้งสิ้นนะครับ เคยถูกกล่าวโทษนะครับเคยถูกกล่าวหาแต่พิสูจน์ชัดเจนแล้วว่าข้อมูลต่างๆนะครับได้ผ่านการตรวจสอบจากภาครัฐและภาคประชาชนและหน่วยงานตรวจสอบว่าไม่มีคดีความใดๆทั้งสิ้นเลย
ครับ อืม
ในการดำรงตำแหน่งในแปดปีที่ผ่านมาของผมครับ
ครับมีคำถามว่าท่านลาออกก่อนทำไมสิ้นเปลืองงบประมาณแผ่นดินต้องมาเลือกนายกกับเลือกสอบจกันคนละที
การเลือก ก่อนหรือเลือกหลังเนี่ยครับหรือเลือกไม่พร้อมกันเนี่ยเป็นหน้าที่ของกกตไม่ได้เกี่ยวกับผม
อืม
การจัดการเลือกตั้งเป็นของกกต กกตมีหน้าที่จัดการเลือกตั้งนะครับ ซึ่งการครบวาระหรือไม่ครบวาระนะครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งในการดำเนินงานแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เราก็ต้องยอมรับว่า นะครับการแบ่งเขตคือสาเหตุที่สอบจกับนายกเลือกไม่พร้อมกัน ไม่ได้หมายความว่าผมลาออกเพื่อให้เลือกผมก่อน
อืม
นะครับเพราะกกตแบ่งเขตไม่ทัน เพราะสำมะโนประชากรหรือทะเบียนราษฎร์ในปีที่ผ่านมารายงานมาที่จังหวัดช้าและรายงานมาที่กกตช้าไม่เกี่ยวกับอบจ ส่วนในการแบ่งเขตนั้นเราก็ต้องยอมรับว่าต้องอาศัยการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในการแบ่งเขตนะครับ ส่วนในการลาออกนั้นนะครับ ผมอาศัยในข้อกฎหมายนะครับว่าก่อนครบวาระหกสิบวันนั้นผมจะไม่สามารถดำเนินการในการใช้นโยบายหรือใช้บุคลากรหรือสิ่งใดๆต่างๆที่นำไปสู่การร้องเรียนจะผิดกฎหมาย นะถ้าหกสิบวันก่อนครบวาระผมใช้อำนาจเพื่อเกิดความนิยม
อืม
นะครับนั่นหมายความว่าผมอาจจะถูกกฎหมายกกต กฎหมายเลือกตั้งนะครับ
อืม
ทำให้ผลผิดได้ ผมก็เลยจำเป็นต้องลาออกก่อนครบวาระแค่ไม่กี่วันเอง
อืม
ไม่ได้หมายความว่าผมลาออกเพื่อจะเลือกผมก่อน แต่กกตแบ่งเขตช้าเองนะไม่เกี่ยวกับผมณปัจจุบันยังแบ่งเขตไม่เสร็จเลยครับ
อืม
คาดว่าจะเลือกสอบจเสร็จน่าจะประมาณ สิงหา
อืม
นะครับซึ่งซึ่งเป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เราก็ต้องยอมรับว่ากฎหมายว่างเว้นผู้บริหารไม่ได้นะครับเพราะว่าผู้บริหารจะเป็นผู้สั่งการอย่างเช่นปัจจุบันนี้ปลัดซึ่งรักษาราชการแทนก็ไม่สามารถสั่งการได้
ครับ
ครับ
มีเสียงบอกว่าเบื่อละแปดปีเปลี่ยนใหม่ดีกว่าท่านคิดยังไงกับคำพูดนี้
หลายหลายคนที่ยังไม่ได้ ได้ได้ทำงานกับอบจอาจจะมองว่าไม่ได้รับประโยชน์ ผมยกตัวอย่างอย่างชุมชนในเมืองนะครับหรือชุมชนบางชุมชนนะครับหรือกลุ่มอาชีพบางกลุ่มอาชีพนะครับแต่ในสิ่งที่ผ่านมานะครับในแปดปีที่ผ่านมาเราได้แก้แล้งแก้เจ็บแก้จนแล้วก็ทำตามสัญญาประชาคมให้กับชาวบ้าน จริงๆแล้วนะครับกฎหมายได้ล็อกไว้ว่าให้ดำรงตำแหน่งแค่สองวาระ นะครับจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้วางแผนว่าจะเข้าสู่วาระที่สาม นะแต่กฎหมายโดยสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็ได้แก้กฎหมายให้ปลดล็อกสองวาระ
ครับ
จะเป็นกี่วาระก็ได้นะครับให้ประชาชนเป็นคนเลือกและซึ่งกฎหมายเพิ่งแก้เสร็จเมื่อปีที่ผ่านมาเองฮะ
อืม
นะครับเราก็ต้องยอมรับว่ากฎหมายเขาแก้เองไม่ไม่ได้หมายความว่าผมเป็นคนบอกว่าผมจะต้องอยู่ไปตลอดกี่วาระกี่วาระสำคัญที่บอกว่าผมได้ทำตามสัญญาประชาคมไหมได้ทำหน้าที่ไหมและที่สำคัญนะฮะประชาชนจะเป็นคนเลือกครับ
อืม สามมิถุนาทำไมต้องเลือกเบอร์หนึ่ง
ในสิ่งที่ผมทำนะครับ อบจเป็นรัฐบาลเล็กๆนะครับเป็นส่วนหนึ่งของการกระจายอำนาจ เป็นส่วนหนึ่งของการกระจายอำนาจทางการคลังให้ท้องถิ่นให้ภาคประชาชนนะครับ เราทำในหลายๆสิ่งได้เกิดเป็นนวัตกรรมใหม่ๆเราทำหลายๆสิ่งเป็นต้นแบบของประเทศนะครับอย่างเช่นระบบการแพทย์ฉุกเฉินระบบชลประทานระบบท่อนะครับรวมไปถึงการพัฒนาหลายๆเรื่องนะครับที่นำไปสู่ การเป็นต้นแบบนะครับของอบจทั่วประเทศที่มาดูงานนะครับ เราต้องยอมรับว่าภายใต้เงินอันน้อยนิดนะครับในการจัดการนะฮะ เรา ไม่สามารถทำให้หมดในในแปดปีได้ ผมยกตัวอย่างเช่นถนนหนึ่งร้อยห้าสิบแปดสายทางเก้าร้อยเก้าสิบกิโลเมตรนะครับ ประชากรในสองร้อยสิบหกตำบล สองพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ หมู่บ้านและชุมชนนะครับยังไม่ได้รับการดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในแปดปี แม้กระทั่งรัฐบาลเองก็ยังไม่สามารถดำเนินการต่างๆได้ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นระบบการแพทย์ฉุกเฉินซึ่งเริ่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จากจำนวน สี่สิบสอง หน่วยกู้ชีพ นะครับ เพิ่มจำนวนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจาก สี่สิบสอง หน่วยกู้ชีพเป็น หกสิบ หน่วยกู้ชีพเป็น เก้าสิบ หน่วยกู้ชีพ สุดท้ายตอนนี้คือ สองร้อยยี่สิบ หน่วยกู้ชีพ
อืม
จากจำนวน สามหมื่น คนต่อหนึ่งหน่วยกู้ชีพตอนนี้เหลือแค่ แปดพัน คนต่อหนึ่งหน่วยกู้ชีพ เพราะคุณภาพชีวิตของประชาชนเป็นสิ่งที่เราต้องทำนี่คือการแก้แล้งแก้เจ็บแก้จนที่ต่อเนื่องแล้วก็ต้องยอมรับว่าในแปดปีที่ผ่านมานะครับ โครงการที่เราทำกับงบประมาณที่เราใช้ถือว่าคุ้มค่าที่สุดนะครับกับโครงการที่จังหวัดอุบลที่มีเงินงบประมาณแค่นี้นะครับ
อืม สิ่งที่อยากจะบอกกับประชาชนมากที่สุดก่อนถึงวันที่สาม คืออะไรครับ
ผมยอมรับในความคิดเห็นของแต่ละบุคคลนะครับเราต้องยอมรับว่าเรามีสิทธิเสรีภาพความเสมอภาพและพลาดอนภาพนะครับคือการที่ทำให้ทุกคนเข้าใจเหมือนกันหมด เราก็ต้องยอมรับว่าทุกคนมองไม่เหมือนกัน นะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าก็ยังสอนนะครับบัวมีหลายเหล่านะครับเราก็ต้องยอมรับว่าเราต้องทำตามเสียงส่วนมากนะครับแล้วก็ต้องเยียวยาเสียงส่วนน้อย เราก็ต้องปกครองในส่วนที่พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมให้มากที่สุด ส่วนพี่น้องประชาชนที่ยัง ต้องการความช่วยเหลือและต้องการดูแลเราก็ต้องเข้าไปเยียวยานะครับ เราใช้คำว่า ดูแลและแบ่งปันนะครับในงบประมาณต่างๆในภาคส่วนต่างๆในหลายๆภาคส่วนเราต้องพยายามส่งเสริมให้กับกลุ่มคนที่มีความขยันนะครับหมู่คนที่เป็นปัญญาชนหมู่คนที่ประกอบสัมมาอาชีพเราต้องส่งเสริมในกลุ่มนั้น ส่วนหมู่คนที่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับเราก็ต้องเข้าไปเยียวยาเขาให้ความรู้ความเข้าใจให้เขาปรับเข้ามาอยู่อีกกลุ่มหนึ่งที่เข้าเข้าไปสู่ การพร้อมที่จะเข้ารับการพัฒนาต่อไปในอนาคตนะครับสังคมของจังหวัดอุบลราชธานี สองพันหกร้อยแปดสิบสี่ หมู่บ้านและชุมชนนั้นเป็นสิ่งที่กว้างกว้างมากนะครับจนแม้กระทั่งหลายพรรคการเมืองนะครับหลายนโยบายของรัฐบาลก็ไม่สามารถปฏิบัติได้ทั้งหมดนะครับอบจ.อุบลนะครับโดยการนำของผมเมื่อสองวาระที่ผ่านมาได้ทำให้พี่น้องประชาชนประชาชนชาวจังหวัดอุบลได้รู้ว่าอบจ.มีหน้าที่อะไร ได้รู้ว่าการเข้าถึงนายกอบจ.สายด่วน อบจ.มีไหมสายตรงนายกอบจ.มีไหมนะครับสิ่งเหล่านี้พี่น้องประชาชนสัมผัสได้และในการทำงานหลายๆอย่างนะครับก็ได้เป็นต้นแบบของโครงการทั่วประเทศนะฮะได้พิสูจน์ตัวเองให้กับพี่น้องประชาชนได้เห็นแล้วครับ
อีกคำถามหนึ่ง ชอบประชาธิปัตย์เลือกเบอร์นั้น ชอบเพื่อไทยเลือกเบอร์นี้ คิดยังไงกับ สิ่งที่เขารณรงค์กันตอนนี้ประชาธิปัตย์หนุนท่านจริงหรือเปล่าตรงไปตรงมา
ครับ ผมผมนำเรียนว่าทุกพรรคเลือกเลือกที่จะสนับสนุนคนดีนะครับ ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมเป็นคนดีนะครับ เพราะว่า คนที่ตัดสินคือพี่น้องประชาชนนะครับ แต่สิ่งที่ หลายๆพรรคนะครับ หลายๆกลุ่มการเมืองได้เข้ามาสนับสนุนผมนั้นนะครับผมก็ยืนยันว่าผมยังไม่แต่งตั้งใครเป็นรองนายกหรือสมาชิกใดๆทั้งสิ้น นะครับผมต้องฟังพี่น้องประชาชนในระหว่างที่ผมไปประชาคม สัญญาประชาคมกับชาวบ้านว่าเขาคิดเห็นยังไงและผมก็ยืนยันว่าผมไม่ใช่พรรคใดพรรคหนึ่งนะครับผมไม่ได้ทำงานการเมือง ผมไม่มีพรรคไม่มีพวกแต่ผมมีแต่พี่น้องประชาชน การที่ผมทำงานบริหารนะครับองค์กรท้องถิ่นนั้นผมเป็นผู้บริหารท้องถิ่นผมไม่ใช่นักการเมืองและผมก็ยืนยันว่า ผมทำการบ้าน การบ้านของผมคือ ไม่แล้งไม่เจ็บไม่จนนะครับสิ่งที่ผมทำทุกวันนี้นะครับได้พิสูจน์ให้เห็นว่าผมไม่ได้สังกัดพรรคใดทั้งสิ้นนะครับ แม้กระทั่งทางสายเลือดของผมเองยังมีหลายพรรคนะครับแม้กระทั่ง พี่น้องประชาชนจังหวัดอุบลราชธานีก็ชอบหลายพรรคในจังหวัดอุบลราชธานีมีมีสี่พรรคเลยนะครับซึ่งผมก็บอกว่าผมไม่สังกัดพรรคใดๆทั้งสิ้นนะครับสิ่งที่ผมสังกัดมากที่สุดก็คือสังกัดความรู้สึกของพี่น้องประชาชนมากกว่าความรู้สึกของ พรรคการเมืองครับ เลือกพรชัยโคสุรัตน์ครับ รับรองนะครับนโยบายดีๆต่างๆครับยังอยู่คือเก่าดีคือเก่าและก็ดีกว่าเก่าครับ หนึ่งหกหกเก้า หนึ่งหน่วยกู้ชีพหนึ่งตำบล หนึ่งตำบลหนึ่งรถแมคโครหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งชลประทานระบบท่อ หนึ่งโรงเรียนหนึ่งภาษาอาเซียน และก็โครงการดีๆของพี่น้องประชาชนก็คือลดความแออัดของโรงพยาบาลใหญ่ให้กับพี่น้องประชาชนเลือกพรชัยเบอร์หนึ่งครับมีแต่แนวดีๆครับ
เขาโจมตีว่าคุณป๊อกเป็นพวกต้มตุ๋นหลอกลวงจริงไหม
ครับก็ผมเองต้องขออนุญาต พิสูจน์ในด้านสองด้านแล้วกัน ด้านแรกก็คือว่า วัดไหนที่คุณคิดว่าศักดิ์สิทธิ์
ครับ
สิ่งไหนที่คุณคิดว่ามันสิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ในบ้านในเมือง เอาผมไปกินน้ำสาบานน้ำได้เลย
อืม
ผมขออนุญาตพูดเช่นนี้
ว่าว่าเป็นแดงเทียมทางนี้ก็ว่าทางนู้นเป็นแดงเทียมทางนู้นก็ทางนี้เป็นแดงตกลงใครแดงแท้แดงเทียมกันแน่
วันนี้ วันนี้อย่าไปพูดเลยว่าใครเป็นแดงแท้แดงเทียมครับท่านแดงแท้แดงเทียมเนี่ยมันให้มองที่องค์ประกอบว่าในส่วนที่องค์ประกอบที่มีอยู่เนี่ยนะเขาเอารูปแบบลักษณ์ไหนมามาประกอบอย่างวันนี้สิ่งที่เราเกลียดที่สุดของคนแสดงนั่นก็คือขออนุญาตว่าพรรคการเมืองพรรคสองพรรคสามพรรคนี่คือสิ่งที่เราไม่ได้ชอบมาเราไม่ได้ชอบมาโดยแต่ไหนแต่ไรอย่างเช่นภูมิใจไทยประชาธิปัตย์นะแล้วก็พรรคการเมืองใหม่
อืม
แต่ว่าณขณะนี้วันนี้เนี่ยเราตอบพี่น้องเสื้อแดงอย่างชัดเจนให้มองที่รูปแบบองค์ประกอบของรูปธรรมนามธรรมในตัวทีมงานที่จะมาลงวันนี้ผมบอกเลยเลยว่าอบจ.ของผมเนี่ย step แรกสิ่งที่โดนใจและก็ผมพูดกับพี่น้องมาตลอดว่านายกอบจ.นี่คือขี้ข้าประชาชน แล้วนโยบายที่เกิดขึ้นมันต้องเป็นนโยบายที่มาจากประชาชนเป็นของประชาชน
อืม
ทีนี้เสร็จปุ๊บผมไม่จำเป็นว่าผมจะต้องไปรวมกับภูมิใจไทยผมไม่จำเป็นต้องไปเอาตัวประชาธิปัตย์มาผมไม่ต้องจำเป็นต้องไปเอาพวกพรรคการเมืองใหม่มาวันนี้เราสู้กันมาเราตายกันไปเก้าสิบสองศพณขณะนี้ก็ทยอยตายกันไม่รู้เท่าไหร่บาดเจ็บล้มตายบางคนเป็นอัมพาตแต่ณขณะนั้นเราสู้กับใครสู้กับรัฐบาลที่เราบอกรัฐบาลอำมาตย์รัฐบาลเผด็จการฆ่าคนได้อย่างถึงเก้าสิบสองศพแต่ณวันนี้เสื้อแดงจะเอาภูมิใจไทยมาร่วมด้วยเหรือเสื้อแดงจะเอาประชาธิปัตย์มาร่วมด้วยเหรือเสื้อแดงจะไปเอาพรรคการเมืองใหม่มาร่วมด้วยเหรือตรงนี้ต่างหากที่อยากบอกพี่น้องเสื้อแดงในจังหวัดอุบลราชธานีว่าให้มองที่องค์ประกอบเขาไม่ใช่แดงแท้เขาไม่ใช่แดงเทียมแต่เราคือแดงด้วยกันทั้งสิ้น
อืม
แต่ให้มองที่ว่าองค์ประกอบของการทำงาน
อืม
ที่จะไปอาสาอุทิศตัวเพื่อทำงานให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ
นะครับ
ครับทำไมวันที่สามนี้ต้องเลือกเบอร์สอง
ทำไมวันที่สามต้องเลือกเบอร์สองเป็นคำพูดที่ผมต้องกราบขอคารวะเป็นคำพูดที่ดีมากนะครับก็ด้วยเนื่องจากว่า สิบเอ็ด นโยบาย สิบเอ็ด เขตที่ผมจะเอามาปรับปรุงในสำนักงานอบจ.มันก็เกิดขึ้นด้วยว่าหลังจากที่ผมก็ได้พูดเมื่อสักครู่นี้เกิดจากการรับเรื่องราวร้องเรียนต่างๆและผมเองก็ขอโอกาสจากพี่น้องประชาชน แล้วพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงนะก็ได้ให้โอกาสผมได้ลงนายกอบจ.ในครั้งนี้ ผมก็เลยมามองคิดว่า ประเด็นแนวนโยบายทำไมผมถึงบอกว่านโยบายเป็นของประชาชน ง่ายๆนะไม่จำเป็นต้องเป็นด็อกเตอร์ที่ไหนไม่จำเป็นต้องเป็นนักวิชาการที่ไหนตาสีตาสาตามีตามาคนค้าคนขายฟังแล้วมันเข้ารู้ลึกซึ้งถึงก้นบึ้งของหัวใจ นั่นก็คือว่าก็เอาความเจ็บปวดรวดร้าวและก็สิ่งที่เขาไม่ได้รับมานี่แหละและก็สิ่งที่เขาเห็นว่าสิ่งที่ทำไปแล้วแปดปีนะเขาอยากจะได้อะไรแล้วที่เขาเห็นแล้วมันไม่ได้อะไร ก็เลยเอาต่างๆนานานั่นแหละมาอย่างอาทิเช่นนะผมก็บอกว่าสิบเอ็ดคาราวานเครื่องจักรสิบเอ็ดคาราวานเครื่องจักรก่อนที่จะไปสิบเอ็ดคาราวานเครื่องจักรคืออย่างนี้ ผมขออนุญาตเป็นนโยบายแรกเลยว่าทำไมต้องเลือกหนึ่ง ขณะนี้อบจ.มีที่บริหารอยู่ที่เดียวคือหลังศาลากลางหลังเก่ามันเสมือนหนึ่งว่าเป็นการกระจุกการ บริหารแต่วันนี้เนี่ยผมจะรื้อแผน
อืม
ปฏิบัติตรงนั้นใหม่
อืม
ผมจะทำเป็นสิบเอ็ดเขต
อืม
คือสำนักงานอบจ.สิบเอ็ดเขตนั่นก็เคยนั่นคือยึดจากเขตของการบริหารที่ควบคุมโดยสส
อืม
เพราะอะไรฮะตรงจุดนี้ ถ้ามองในรูปแบบองคาพยพ นะมันสามารถที่จะเข้าไปติดต่องานหรือนะสร้างสรรค์งานร่วมกันได้
อืม
ได้อย่างปัจจุบันทันด่วนและใกล้ชิดอย่าลืมว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราหรือท่านหรือใครก็แล้วแต่ไปอบจ.ง่ายไหมง่ายแต่วันนี้ตาสีตามาเคี้ยวหมากอยู่ที่บ้านเมื่อวานนี้ผมไปที่เขมราชติดชายแดน
อืม อืม
เขาบอกมันเป็นหนาจังไดบักหน้ายก
อืม
มันเป็นหนาจังไดคือบักเบอร์อันบักหน้ายกผู้เก่า
อืม
อันสจแม่กับพวกเคยเห็นได้บักหล่าว่าสัน
อืม
อ่ามันมันมันจะเป็นอย่างนี้
ครับ
ตรงจุดนี้มันก็เลยมาโดนใจที่ว่าผมเองจะกระจายการบริหารของอบจ.เป็นสิบเอ็ดเขต
อืม
ซึ่งในสิบเอ็ดเขตนั้นก็จะควบคุมในแนวนโยบายประมาณโดยหลักๆสิบเอ็ด นโยบายที่เป็นควบคุมหลัก แล้วก็จะมีในข้อสิบเอ็ดเนี่ยจะเป็นนโยบายที่ให้พี่น้องประชาชนสามารถ ไปร่วมแสดงแนวทางของตัวเองว่าต้องการอะไรหนึ่งวันนี้เราตั้งสภาประชาชนนั่นก็คือการบริหารร่วมกับอบจ.สิบเอ็ดเขต
อืม
ในตรงจุดนั้นช่วงแรกในขณะนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นและจะต้องตอบประเด็นอย่างชัดเจนกับพี่น้องนั่นก็คือเรื่องสาธารณูปโภคและก็เรื่องเครื่องจักรทางการเกษตร
อืม
เร่งด่วนเลยนะก็คือจะเปิดเครื่องจักรสิบเอ็ด สิบเอ็ดเครื่องจักรทางการเกษตรสิบเอ็ดเครื่องจักรทางการเกษตรอะไรรู้ไหม เราไปตามถนนหนทางเนี่ยสิ่งที่ร้องเรียนเรียกร้องของพี่น้องประชาชนมากที่สุดคือเรื่องของถนนหนทาง
ครับ
แต่วันนี้ อบจ.มีงบประมาณมากมายมหาศาลนะครับแต่ทำไมไม่สั่งซื้อเครื่องจักรไม่สั่งแมคโครไม่สั่งรถเกตรถบดรถไถนะทั้งที่ตัวเองสามารถสั่งมาได้ตรงจุดนี้ทำไงผมก็จะทำในแนวคล้ายๆกันกับหนึ่งหกหกเก้าคือต้องให้ปัจจุบันทันด่วนไม่ต้องไปรองบประมาณต้นปีปลายปีนะพอสมมติว่าบ้านนี้พังเราก็ยกขบวนของเครื่องจักรของอบจ.ไปจัดการให้เขาได้เลยไม่ต้องไปรอว่างบประมาณมันหมดแล้วต้องไปรอปีหน้าต้นปีไม่ต้องรอ
อืม
นะตรงนี้ก็จะพร้อมพร้อมที่จะสตาร์ทเหมือนรถหนึ่งหกหกเก้าเลย
ครับ
มีทั้งหมดสิบเอ็ดเขตพร้อมกัน
ครับ
นะฮะ
ครับ
แล้วนี่แล้วอีกเรื่องหนึ่งในส่วนของสิบเอ็ดคาราวานทางการเกษตรตรงนี้ก็ไม่เกิดจากที่ไหนอย่างไรก็เกิดจากที่ในส่วนของเครื่องจักรทางการเกษตรเช่นนะรถไถ ซึ่งรถไถเนี่ยขณะนี้ตัวตัวนี้มีปัญหามากที่สุดตั้งแต่การจัดซื้อแล้วขณะนี้เรื่องนี้ก็ยังไม่จบนะ สิบเอ็ดคาราวานทางการเกษตรคืออะไรอย่างวันนี้รถไถที่มีอยู่ผมจะเรียกกลับคืนหมดเลย สี่ร้อยสี่สิบคันนี่ผมจะเรียกกลับคืนหมด แล้วผมจะเอาไปไว้อยู่กับสำนักงานอบจ.เขตแต่ละเขตนั่นก็คือหารถัวเฉลี่ยให้พร้อมใช้เขตละสี่สิบสี่คันทหารสิบเอ็ด
ครับ
นะแล้วก็จะมีการจัดซื้อเพิ่ม
ครับ
นะเพราะว่าในขณะนี้มีมากมายเกือบ สามพัน หมู่บ้านจะต้องได้รับกันทั่วถึงทีนี้ตรงจุดนี้มันจะเป็นการ
ครับ
save ต้นทุนทางการผลิตแล้วก็จะมีการจัดซื้อรถสีข้าวนวดข้าวพูดง่ายว่าจะพยายาม ซื้อเครื่องจักรทางการเกษตรนะเอาเครื่องจักรทางการเกษตรเนี่ยมาลดต้นทุน
ครับ
ทางการผลิต
ครับ
และตรงจุดนี้อีกเรื่องหนึ่งที่สิ่งที่น่าห่วงก่อนที่จะมีการออกของนายกอบจ.คนเก่า นะซึ่งก็มีเรื่องหนึ่งที่ที่ผมเองก็ได้รับในส่วนหนึ่งของชาวบ้าน เกตแก้วนะฮะ ซึ่งก็เป็นนโยบายที่ผมเองจะต้องเอานโยบายเนี่ยไม่ใช่แต่คนเกตแก้วหรือหาดสนยาหรือใครก็แล้วแต่
ครับ ครับ ครับ
เราน่าจะทำกันทั้งจังหวัด นั่นก็คือพื้นที่ดินที่ครอบครองโดยอบจ.
ครับ
วันนี้จะปฏิรูปและแก้ไขเรื่องที่ดินนะ ในส่วนนี้นะอย่างเช่นของทางไปวลินเนี่ยเศรษฐีใหญ่หลายหลายห้างหลายบริษัทครอบครองที่ดินอบจ.นะโดยการออกเอกสารสิทธิ์นะเป็นการเอกสารสิทธิ์เช่า
ครับ
ให้กับอบจ.
ครับ
ระหว่างบริษัทยักษ์ใหญ่
ครับ
แต่ที่นี้ชาวบ้านที่อยู่หลังบริษัทยักษ์ใหญ่ได้อะไรไหมไม่ได้ อยู่โดยไร้ร่องรอยจู่ๆก่อนหน้านั้นนะคุณก็ขออำนาจจากผู้ว่าไปขอเวรคืนแล้วใช้ข้อบังคับทางกฎหมายไป เพื่อจะขอเวรคืนที่ดินจากพี่น้อง
ครับ
ตรงจุดนี้ก็เลยเกิดเป็นประเด็นใหญ่ว่าเราจะร่วมกัน
อืม ครับ
ปฏิรูปและแก้ไขให้สิทธิ์กับพี่น้องประชาชนที่ถือครองที่ดินอบจ.มันก็ไม่ใช่ของเราแล้วก็ไม่ใช่ของพ่อผมแล้วก็ไม่ใช่ของแม่ผมแต่วันนี้
ครับ ครับครับ ครับ
มันเป็นของประชาชนเพียงแต่คุณกลั่นกรองในแนวทางราชการให้มันถูกต้อง
ครับ สั้นๆนิดเดียวเลยเวลาแล้วนะครับ
เอาเลยเวลาแล้ว
สิ่งที่อยากจะฝากกับพี่น้องมากที่สุดสั้นๆครับ
วันนี้นะครับก็การไป การที่ผมขออนุญาตขอโอกาสจากพี่น้องประชาชน เลือกผมไปเป็นนายก วันนี้นะครับผมได้พูดอยู่เสมอต้นและเสมอปลายว่าการได้ขอโอกาสจากพี่น้องประชาชนในครั้งนี้นะครับผมเปลี่ยนจากแนวทางคำพูดที่มีอยู่ในกติกาสังคมว่า นายกอบจก็คือขี้ข้าประชาชนดีๆนั่นเองนะได้ขออนุญาตโปรดนะได้เลือกผมไปเป็นขี้ข้าท่านในการที่จะทำงานให้กับคนอุบลราชธานีเพราะนโยบายนั้นผมก็ขออนุญาตกราบเรียนด้วยความเคารพว่านโยบายเป็นของประชาชนนะครับต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนด้วยความเคารพนะครับที่ได้ให้โอกาสผมในครั้งนี้
เขาบอกอาจารย์ต้อยนี่เผาบ้านเผาเมืองจริงไหมครับ
เรื่องนี้นะมันซับซ้อน อย่าลืมมาตอนนี้ศาลศาลนี่ยกฟ้องผมเบิดเด้คดีม่วน
อืม
ไอ้พวกปากคนมันเบา
ครับ
แล้วคนที่เบาก็คือพวกอิจฉาตาหลอน
อืม
ถามว่าไปเบิ่งข้อเท็จจริงเนี่ยนะตั้งข้อกล่าวหาผมไปนี่สามสิบสี่สิบกว่าทงได้
ครับ
ยกฟ้องเบิดทุกอย่าง
อืม
นะถ้าว่าเผาจริงเอามานั่งเฮียงมันนั่งยังอยู่นี่
อืม
คือบ่ลากข้อไปติดคุก
ก็มีสิทธิ์ลงสมัครนายกอบจ
โอ้ ยเต็มทีเต็มที มันมันสิทธิ์อันชอบธรรมน่ะเพราะว่าศาลยกฟ้องผมแล้ว
อ่า
นะแล้วจะมากล่าวหาบ้าๆบอๆจังได๋ นะบ่บ่มีผลบ่มีผลพระเจ้าหยังก็บอกไปบ่ได้ว่า
ครับ
ครับผม
คนทั่วไปพูดถึงว่าอาจารย์เป็นคนแกนนำในการเผาศาลากลางอะไรต่างๆทำให้มีความรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ไปเลือกดีกว่า
บ่บ่ ถ้าคนผู้ใดนี่จะว่ามีความเป็นธรรมเนี่ยเขาชื่นชมเด้เขาชื่นชมว่าผมต่อสู้เขาชื่นชมว่าผมเป็นแกนนำไอ้ชักธงเมืองอุบล นะจังหวัดอุบลมีชื่อเสียงย้อนผมพอสมควรเด้ นะแล้วก็พวกจีลิกจะหลอกบ่กี่กลุ่มหรอกที่เว้า นะคนที่เว้าก็เป็นส่วนหน่อย
ครับ
แล้วคนที่เว้าสมัยก่อนเป็นคนไปเป็นคนประชาธิปัตย์ แล้วประชาธิปัตย์ขนาดอดีตนายกยังไปทำท่าให้น้ำตาย่อยครับแค่บอกก็ร้องนายกน่ะ
ฮะ
แล้วถามว่าการที่ใส่ร้ายป้ายสีแสดงว่าเผาบ้านเผาเมืองเจ้าของได้จักคะแนนเสียง นะผลมันพิสูจน์แล้ว
อืม
แสดงว่าพวกไอ้พวกนี้ดีตะเบ้าให้มูดีตะเบ้าจึงมาตรกรรมการเมืองจะทำลายมูลประชาธิปัตย์ถนัดอยู่แล้วมันมีผลกับผม
อืม ครับ แต่ว่าแดงเทียมนี่เป็นยังไงครับ
ไอ้แดงเทียมแดงแท้มันพิสูจน์บ่ได้หรอก นะไอ้พวกกิลิกจกหลอกแดงก็อยากอยากอ้างตัวเองผมถามมาหลังซีปีสี่เก้ามาไผต่อสู้คือผมเนี่ย ไผถามว่าไผครับที่มีพลังมวลชนแปดเก้าพันคน ไล่ซื้อมันมันอ้างเอาเด้ครับเวลาขึ้นศาลไล่ซื้อสมาชิกเกือบเก้าพันคนไปอ้างในศาล นะแล้วผมเคลื่อนไหวแต่ละเทื่อชาวบ้านบริจาคให้เทื่อละสี่ห้าแสนแล้วถามว่าผมไปนำดากนักการเมืองผู้ใดแล้วถามว่าผู้ใดบอกว่าไอ้เป็นแดงจริงนะถามมาในจังหวัดอุบลมือนี่ผู้ใดติดคุกสิบห้าเดือนกับสามมือคือผมเนี่ย
อืม
แล้วพวกจิลิกจกหลอก พวกบ่เคยได้ต่อสู้เอามาเว้าเอามาเว้าเพื่อจะเฮ็ดให้ตัวเองดีขึ้นนั่นล่ะ
อืม
จะว่าแดงแท้แดงเทียมมันเป็นสันดานแล้วก็เบิ่งพุ่มหลังเด้
ครับ
นะครับผม
อาจารย์เห็นว่า แยกภาพไม่ออกเหมือนกันว่าอาจารย์เคยช่วยทางเกียงกันตินันเคยช่วยทางวรสิทธิ์กันตินันมาก่อน
ครับผม
บางคนก็บอกว่าอาจารย์ก็เป็นฐานเสียงของเกียงกันตินันนั่นแหละอาจารย์คิดว่าอาจารย์ว่าไงฮะ
ไอ้จังซี่เด้อครับ ถามมาตอนนี้ผมหักเพื่อไทยเด้ ถ้าเพื่อไทยบ่จำเป็นต้องว่าเป็นเกียงกันที่นั่นนะครับสมคิดเชื่อคงนี่เป็นไผบ่ฮู้จำมาก่อนสมคิดได้หยังย้อนว่าเป็นเพื่อไทย นะและปัญญาจินตเวชนี่เป็นไผแต่กี้ปัญญาก็อยู่พรรคอื่นเพราะปัญญามาเพื่อไทยเขาก็เลือกเพื่อไทยเพราะนั้นไผก็สร้างเพราะวันหนึ่งเขาศรัทธาคุณทักษิณเขาอยากได้นโยบายดีๆของคุณทักษิณมาใส่โดยผ่านคุณปูแล้วไผก็สร้างถ้าสมมุติเพื่อไทยลงทรงเขารับเขาซอยเบิดกับเขาไม่ได้เลือกไอ้ส่วนการสัมพันธ์ส่วนตัวหูจักมักมักคุ้นกันมันธรรมดาแหละไผก็หูจัก
อืม อืม
แล้วการหูจักจะมามาชี้หน้าด่าว่าผมเป็นขี้ข้าเป็นผู้เดียวบ่แมนใส่ร้ายป้ายสี
อืม
นะเว้าไป
ครับ
ซึ่งไผจะเว้าจังไดก็แล้วแต่เขาครับผม
มีนโยบายที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันเรื่องของชนไก่บ้างสนามมวยบ้างนี่ว่าเป็นการส่งเสริมการพนันเนี่ยอาจารย์ว่ายังไง
ไอ้พวกขี้กากมันก็บอกกันไป
ครับ
นโยบายหู้บ่ครับมื้อเช้านี่นะแถวไอ้แถวหน้าจุลวยเออมีการโปรยใบปลิว
อืม
ท้าวประจักษ์แสงคำเป็นคนโปรย โปรยนโยบายผมดีๆสิบ ยี่สิบนโยบายนโยบายเรื่องการศึกษานโยบายเอสร้างตลาดสินค้ากลางนโยบายที่ว่าจะสร้างโรงเรียนนานาชาตินโยบายเฮ็ดแหล่งน้ำบ่เว้าเด้
อืม
ไปเว้าเอาสองนโยบายเพื่อยังคิดว่ามันจะดูดี คิดว่าผมนี่เป็นคนมั่วสุมการพนันใจคนบ่ได้เลือกผม ยังจะคิดเด้ครับผมถามมาพระนเรศวรนี่ตีไก่บ่
อืม
พระนเรศวรอุ้มไก่ตะหน่อยเด้ แม่นบ่ครับผมถามมานายขนมต้มนะเป็นนักมวยไทยบ่ ผมถามมาสถานฟ้าเป็นนักมวยไทยที่ได้ชื่อเสียงบ่ผมถามมาสมรักคำสิงห์เป็นนักมวยที่ได้ชื่อเสียงโอลิมปิกบ่แล้วถามว่าท่านรังเกียจพวกนั้นบ่นะแล้วท่านอย่าลืมว่าไก่ตีเนี่ยครับมันคู่บ้านคู่เมือง มันคู่บ้านคู่เมืองมันเฉพาะบ้านเขาเด้ครับทั่วโลก แล้วไก่ตีเนี่ยผมจะเอามาเขาล่องเขาลอยจะมาส่งเสริมมันบ่ดีบ่นะซึ่งเดี๋ยวนี้ในประเทศอาเซียนเขาก็ตีไก่เขาก็ตีไก่ครับถ้าตีไก่เขามาเพาะพันธุ์ให้ลูกให้หลานเขาหันมาหันหันมาหักไก่ต่อไก่ตีเขาจะค้าขายเพิ่มมูลค่า ถ้าเขาเอาไก่ซี่พี่มากิโลนึงเจ็ดสิบแปดสิบบาทถ้าไก่ตีกิโลละห้าร้อยกิโลละพันเป็นเรื่องที่ดีบ่ผมว่ามันคนเล่นการพนันได้แต่ว่าผมส่งเสริมวิถีชาวบ้าน นะนั่นธนาคารบันเทิงเนี่ย ถ้าคนรวยเนี่ยมันก็สามารถบินไปฮ่องกงบินไปเสก็ได้ไปหาเหรียญโบกเหรียญไพ่ไปประเทศเขมรประเทศลาวพวกมันรวยคนทุกๆอย่างยากแล้วให้แล้วน่าจะไปใส่ เอาไก่ไปตีกันห้าบาทสิบบาทแล้วผมถามมาถ้าว่าผมส่งเสริมรัฐบาลเฮ็ดหยังลอตเตอรี่ ขายหาสิแตกยังลอตเตอรี่ว่าซั่นลอตเตอรี่เป็นบัตรเป็นเบอร์บ่ พวกที่มันเว้ามันก็เว้าไปผมถามมาในการที่ผมส่งศิลปะมวยไทยนี่ผมต้องการในจังหวัดอุบลนี่นะมันดูดีจังหวัดใหญ่บ่มีสนามมวยผมส่งเสริมเด็กน้อยออกกำลังกาย แล้วซึ่งในในนโยบายคือว่าเขาจะต้านยาเสพติดจังไดให้ผมไปฆ่าคนฆ่ายาซะบ่บ่ได้ผมจะต้องเบี่ยงเบนพฤติกรรมของเด็กน้อยเอาเด็กน้อยมาเล่นกีฬาเห็นบ่หนึ่งเอหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งสนามกีฬา นะแล้วบัดนี้ถ้าเป็นตำบลปรับหนึ่ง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 กีฬาชนไก่เฮ็ดให้มันเป็นทีเป็นทาง นะสนามมวยคือกันเขาจะดึงเด็กหน่อยเขามาสู่การกีฬานะแล้วก็แบบสมมติสนามรถแข่งเขาเห็นมันบอกเด็กหน่อยขี่รถแข่งไปสนามหลวงเนี่ยมันวุ่นวายขนาดใดเดี๋ยวก็ข้อหักตายเดี๋ยวก็เหยียบกันตายเขาเฮ็ดเป็นทีมทั้งให้เขาเขาส่งเสริมเป็นเรื่องที่ดีส่วนที่หลายๆคนบ่กล้าเอานโยบายดีๆมาบอกพวกเนี้ยเอาเรื่องนี้มาบอกแล้วผมถามมาโดยมากพวกบอกผมพวกเจ้าของบอลเท่านั้นเด้
อืม
นะพวกขี้ช่อตอแหลมักเล่นโบกเล่นไพ่ทั้งนั้นนะนักการเมืองบ้านเขามันจังสั่นมันบ่ยอมรับความจริง ผมถามมาทุกมือนี่บอลบัคคาราเต็มบ้านเต็มเมืองบ่มึงคือบ่ไปด่าเขา เจ้าหน้าที่บ้านเมืองคือบ่เบิ่งมาถามว่าทุกมือนี่บ้านเขานี่มีบอลไก่บ่มีเด้บอลสวก็ตีกันทุกอาทิตย์มึงก็บ่ไปด่าบอลสวล่ะ แม่นบ่ล่ะบัดนี้นโยบายเขาส่งเสริมส่งเสริมกีฬาพื้นบ้าน นะบัดเห็นบ่ภาคใต้ส่งเสริมกีฬางัวชนกันเห็นบ่มึงก็บ่ไปด่าเขาแม่นบ่ล่ะซึ่งเป็นการส่งเสริมครับส่งเสริมธรรมดาล่ะหนึ่งผมบ่แม่นนักการพนันผมบ่เคยเล่นการพนันการส่งเสริมไก่ตีเนี่ยนะเพื่อให้เด็กหน่อยหันมาหันมาจากยาเสพติดหันมาคือว่าอย่างหน่อยบ่ว่าจะเป็นซุ่มบ่ว่าจะเป็นเขาบ่อย่างมันจะได้ขายส่วนผมได้จะบอกการพนันมันก็บอกไปเบิดนั่นล่ะนะบอกไปเบิดครับ
ครับครับเพราะว่าอาจารย์ไม่เคยบริหารงานมาก่อนว่าเป็นนายกอบจจะบริหารไปรอดหรือ
ผมถามว่าถอพ่อนชัยนี่นะอายุสี่สิบสามปี
อืม
เกิดมาพ่อนชัยนี่บริหารเป็นบ่ แล้วถามอีหลีว่าตลอดแปดปีขึ้นมาพ่อนชัยเป็นตัวจริงหรือตัวปลอม
อ่า
ผมถามว่าเจตานี่เป็นสูสีไทยเฮาทางการเมืองบ่ผมถามว่าเสียอิดนี่มาบ่ ปัญญาอีหลีนั่นบ่คู่ต่อสู้ผมบางคนบ่มีปัญญาเด้
อืม
เป็นแค่หุ่นเชิด แล้วถามว่าบางคนนี่ไปเขียนป้ายหาเสียงจะทำดีเพื่อเมืองบ่ตะกี้มึงเฮ็ดยังอยู่ แปดปีผ่านมามึงมึงมึงจะคิดได้บ่ว่าเฮ็ดหยัง ไอการบริหารนี่ผมอยู่ต่างประเทศมาเกือบยี่สิบห้าปี ผมเป็น project manager โปรเจกต์ใหญ่ๆของต่างประเทศบ่แม่นน้อย ผมเคยไปอยู่ประเทศบรูไนผมส่งสินค้าผลไม้เนี่ยนะอาทิตย์ละสิบเอ็ดตันไปขายผมสามารถสร้างศูนย์การค้าอยู่ประเทศบรูไนถามที่ไทยอีสานอยู่ประเทศบรูไนไผเฮ็ดได้แน่นะแต่ว่าบ่จำเป็นต้องมาบอกกับพวกขี้กากหรอก ไอการบริหารสามารถคุณมีหัวบ่คุณมีกลืนบ่ บ่แม่นให้ไปเป็นกรรมกรเนี่ย บ่แม่นเป็นกรรมกร ไปให้ใส่หัวคิดคนจะเฮ็ดเฮ็ดแทนเฮาต่างมือต่างตีนมันบ่อึด
อืม
ผู้ใดเฮ็ดบ่ได้ก็ไล่มันออกซะเดียว ผมเลือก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 เอามาอย่างผมเลือกเอาเอาเอาล่องมาอย่างเป็นศาสตราจารย์ก็มีเป็นด็อกเตอร์ก็มีนะเขาเป็นนักบริหารนักจัดการผมเป็นนักคิดแล้วก็ดูแลว่าให้เฮ็ดตามความคิดผมแค่นั้น
สำหรับคนที่ยังลังเลอยู่อาจารย์ต้องบอกเขาว่าทำไมต้องเลือกอาจารย์ต้อยวันที่สาม
เป็นคำถามที่ใส่ได้ ผมถามว่าเอเอถ้าบ่เลือกผมบ่มีโอกาสเด้ ผมถามมาถามใจพ่อแม่พี่น้องเองก่อนว่าแปดปีที่ผ่านมาพ่อแม่พี่น้องได้หยัง ถนนหนทางทุกบ้านทุกเมืองยี่สิบห้าอำเภอเป็นยังไงแน่ และที่บอกว่าจะร่ำจะรวยกันในแบกนั่นแบกนี่ไปค้าไปขายถามมันยังคือเก่าบ่ ยังคือเก่าบ่แล้วถามว่าสันดานเนี่ยผมเดี๋ยวเมืองพุ่มหลังได้ นะว่าผมเป็นพ่อค้ารับเหมาบ่ถ้าบ่กล้าเปลี่ยนบ่มีโอกาสแน่นอนบ่มีโอกาสยังไงโอกาสทางการศึกษาของลูกหลานล่ะ อย่าลืมว่าครับหนึ่งอำเภอผมส่งเสริมหนึ่งแพทย์หนึ่งตำบลผมส่งเสริมหนึ่งพยาบาล แสดงมาไม่อบตมันมีสองร้อยอบต สองร้อยอบตนี่นะถ้าปีละสองร้อยหมอปีละยี่สิบห้าคนภายในสี่ปีเนี่ยเขาจะมีพยาบาลถึงแปดร้อยคนนายแพทย์ซึ่งเป็นลูกชาวบ้านนี่มีถึงร้อยคนนะเขาจะมีบ่ต่ำก็เกือบพันคนผมถือว่าเป็นโอกาสบ่บ่แม่นผมรวยได้นี่โอกาสที่พ่อแม่พี่น้องจะให้ลูกหลานเป็นหมอเป็นแพทย์มาดูแลพ่อแม่พี่น้องเองนะโอกาสที่พ่อแม่พี่น้องจะศิลปะมาทำว่าจะเป็นมวยไปไกลตีลากหญ้าได้เบิดโอกาสที่บอกว่าเฮ็ดเฮ็ดของเอามาขายมันมีหมองขาย แบบบักพริกนี่เดี๋ยวนี้สิบห้าบาทกันเลยผมว่าเขาสามารถเอ ค้ำประกันราคาให้ได้ฮอดสิบแปดบาท นะ
หนักใจอะไรบ้างวันนี้
บ่มีหนักใจคนหนักใจเป็นคู่ต่อสู้ ผมกินได้นอนหลับผมอยู่กับพระเด้ ผมถามมาไผหนักใจกกตจัดให้ไปเบ้ายังบ่เว้าทีวีวิทยุเขาสัมภาษณ์ยังแลนหนีเบิดหนักใจนั่นหนักใจผมว่าหนักใจจังน้อยไปอาบน้ำสบายออกไปหาพ่อแม่พี่น้อง แม่มาล่ะผมสบายใจหนักใจต้องอยู่ฝ่ายเขาบ่แม่นผมแน่นอนแล้วถ้าเบิ่งบทเรียนการเมืองกับวันที่สามนี่นะมันจะให้บทเรียนการเมืองมาคนบนนี่ซื้อบ่ได้ ซื้อบ่ได้ ชนะกันขาดเป็นแสนเสียงแน่นอนผมจะเสียเปรียบอย่างเดียวคือเสียเปรียบในยี่สิบมือผมไปบ่ครบ สามพัน หน่วยเลือกตั้งแค่นั้น นะแค่นั้น ถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากให้ลูกหลานได้เลี้ยงกอกเลี้ยงไก่ได้ดูแลกันท่านมีสนามกีฬาชนไก่แน่นอนท่านมีสนามมวยแน่นอนท่านมีสนามแข่งลูกหลานท่านแน่นอนท่านจะมีลูกหลานนี่เป็นหมอเป็นครูบาอาจารย์แน่นอนผมถามว่าโอกาสแบบนี้มันบ่มีมีเทื่อนี่เทื่อเดียวพร้อมยังที่จะเปลี่ยนถ้าพร้อมอย่าลืมวันที่สามครับเขาคู่หาบ่ต้องจำชื่อยากกาเบอร์สามกันพอแล้วเราจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการ